มีคนมอง
ไม่เป็นไร ซอยนี้นะครับเดี๋ยวซอยนี้หยุดเลยซอยนี้ไป ซอยนี้ขวามือไปเลยขวามือขวามือ
มีคนมอง
ไม่เป็นไร ยกมือขึ้นครับยกมือขึ้น แล้วเรา นั่งลง น้องมานั่งนี่มาน้องมานั่งนี่
ลุกลุก
นั่งนี่ครับมานั่งนี่นะ นั่งลงนะลูกนั่งลงนะ เราทำนี่หน้าที่อะไรบ้างนะ มา คุณชื่ออะไร มานี่ครับมา เปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไปเลยเปิดเข้าไป จอย ไม่ใช่คอมพิวเตอร์คุณใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เว็บไซต์คุณใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ถ่ายวิดีโอก่อนครับนะ โอเคก่อนระบบจะตัด หัวหน้าถ่าย หัวหน้าถ่ายด้านนี้
ขอใส่แมสนะคะ
นะ
ใส่แมสใส่แมส ใส่แมสแล้วนั่งลง
หัวหน้าถ่ายหมด จอยทำหน้าที่อะไรลูก
ตอบไลน์ลูกค้าค่ะ
ถ่ายลูกค้านะแล้วใครคนเติมเงินใครเป็นแอดมิน
ก็เหมือนกันนะคะ
แอดมินนะคนเติมเงินนะ
มีห้องอื่นไหม
มีห้องอื่นไหม
มีห้องเดียวค่ะ
มีห้องเดียวนะ
มีอะไรก็บอกมาตรง
หัวหน้าถ่ายนี่หน่อยครับ
ขยับไปทางไหน
นี้หน่อยหัวหน้าถ่ายนี่หน่อย แล้วเราเปลี่ยนกะกี่โมง
เที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนนะ มีกี่เว็บครับ
มีแค่นี้
อะไรบ้างมีสโบเบต ยูฟ่า88ไลน์22มีอะไรบ้าง
เกมโป
เกมโปใช่ไหม อันนี้หนูเติมเงินตรงไหนบ้าง มีบัญชีกูไหมล็อกเลย มีกล้องวงจรปิด เขาดับไฟเร็วมากเลยนะ ห้องล็อกอยู่ฝั่งนู้นห้องอะไร
ไม่มีคน
ครับเก็บภาพนิ่งนะ
พี่ถามดีๆ
นั่งปกติหนูนั่งปกติ นั่งปกติ
พี่ไม่อยากจับเราเพราะข้อหามันหนักมันเข้าตัวเราพรบฟอกเงินนะ อีกชุดหนึ่งอยู่ไหนของเบียร์
หนูไม่รู้จริงค่ะพี่หนูทำแค่ตรงเนี้ย
ถ้าหนูรู้พี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย
หนูไม่รู้จริง
อีกชุดหนึ่งอยู่ไหนอีกชุดหนึ่งอยู่ไหน
ไม่รู้หนูมาทำหนูก็ทำแค่ตรงนี้ที่เดียวหนูไม่รู้จริงค่ะ
ไม่อีกชุดหนึ่งที่ว่าอยู่ของ อะไรนะอะไรซิตี้นะ ซิตี้ปาร์คนะ
ที่ปา
เขาออกจากซิตี้ปาร์คไปอ่ะเขาอยู่ที่ไหนกัน
อันนี้ไม่รู้นะคะพี่เพราะว่าหนูก็ทำตรงแค่ตรงนี้
โอเคอันนี้หนูมาอธิบายผมไม่อธิบาย หนูมีหน้าที่อะไรบ้างหนูไม่ใช่เจ้าของถูกไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
หนูทำอะไรบ้างหนูอธิบายบอกพี่หน่อยเร็ว
ก็ ฝากถอนให้ลูกค้าแล้วก็
หนูฝากถอนยังไง
ขยับไปใกล้ๆใกล้ๆ
ถ่ายไปที่หน้าถ่ายไปที่หน้า
มี
แล้วแอดแล้วโอนอยู่ตรงไหนเติมเงินอยู่ตรงไหน
มีอะไรก็บอกนางตรง
เติมเงินอยู่ตรงไหน
เติมเนี่ยค่ะ
เติมยังไง
ก็
อธิบายให้หน่อย สมมุติตอนนี้
ถ้าอย่างวันนี้เขาทักมาใช่ไหมคะ
อ๋อตอนนี้ทักในไลน์ใช่ไหมถูกไหมตอนนี้ชื่ออะไรอะไรสล็อตอะไรไหนขอดูต่อชื่อ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ไหน เกมโปร888นะมีกี่คนอ่ะตอนนี้เติมมา50 บาทถูกไหมอันนี้คืออยู่ในกลุ่มไลน์ถูกไหมครับไหนอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ก็ถ้าเขาเติมเงิน
เนี่ยเริ่มปิดระบบกันละหัวหน้ารีบบันทึก